อะไรที่คนอื่นแบบ มองข้ามแค่ว่าจบงานแต่ซาไม่ปล่อยผ่านอะไรเงี้ย
อืม
ให้ความรู้ช่วยเหลือคนอื่น มันก็มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเราเป็นคนทำงานละเอียด มันก็ต้องมีเรื่องเรื่องเวลาการทำงานขึ้นมา
ในมุมมองแบงค์มองว่าซาเป็นคนไง
ก็มองว่า เป็นคน เอ่อ มองโลกเหมือนกันมากกว่า มองมองในมุมมองเดียวกันมากกว่าว่า ให้มากกว่ารับอ่ะ อืม มองว่าซาเป็นคนที่ให้มากกว่ารับแล้วก็ ก็ เท่าที่ทำงานด้วยกันก็มันก็ระยะสั้นนะแต่ก็ก็พอดูคนออกอยู่ว่าเป็นไงก็คืออย่างที่บอกไปว่าซาเป็นคนที่เออให้ มีมีมีความแบบให้มากกว่าการรับอ่ะ
อืม
ให้ความรู้ช่วยเหลือคนอื่น มากกว่าการที่ เอ่อ รับผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ย โอเคเลยละเอียดเป็นคนละเอียดละเอียดอ่อนก็คือ ก็คือ ไม่ไม่ปล่อยผ่านเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นสายไฟอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่คนอื่นแบบ มองข้ามแค่ว่าจบงานแต่ซาไม่ปล่อยผ่านอะไร เก็บรายละเอียดดี
แบบว่าข้อเสีย ที่แบบว่าเออน่าจะปรับถ้าปรับน่าจะดีอะไรเงี้ยมีไหม มีอาจจะมีแหละแต่ว่าพูดอะไรก็ได้ไปตรง
โอเคมันก็มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเราเป็นคนทำงานละเอียด มันก็ต้องมีเรื่องเรื่องเวลาการทำงานขึ้นมาใช่ไหม ก็ไม่ได้ร่วมงานกับซาเป็นประจำแต่ก็คือว่า ก็แค่มองเห็นว่าเออมันละเอียดจริงแต่ก็คือว่า มันอาจจะเรื่องเวลามันอาจจะกระชับเราอะไรเงี้ย
ๆอืม
แค่เรื่องเวลาว่าเออเราทำงาน เหมือนว่าเวลาไหนเราเราควรสอนอะไรเงี้ย
อืม
เวลาไหนเราควรอธิบายก็คือ ก็คือแค่เรื่องเวลาการทำงานเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ว่า ไม่เคยมองเห็นจุดเสียอะไรมากขนาดนั้น
หมายถึงว่าความแบบว่าควรที่จะแบบ ดูหน้างานกับ
ใช
การสอนให้มันเห่มาะสมกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ อาจจะเป็นหน้างานไหนเราเรามีเวลาเยอะเรามีอะไรเงี้ยเราก็เต็มที่ในการสอนน้องๆได้
อืม
อืม
ประมาณนั้นมีอะไรเสริมไหม
ใช่ ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละ
แล้ว
ก็ ขอแบบให้โชคดี ก็ชีวิตข้างหน้า มันมีอะไรมากกว่านี้อีกเยอะ มันมันมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่นี่ที่เดียว ในอนาคตเราเราไปได้ต่อ อะไรที่ว่าเราไปได้ต่อเราก็ต้องไป ไม่ได้มีใครมองซาในแง่ลบ ในในตัวแบงค์นะที่สัมผัสมาพูดคุยมาไม่มีใครมองซาในแง่ลบเลย
อืม
ก็คือ ที่นี่แบบต้อนรับเสมอ พูดแทนทุกคนได้เลยว่าที่นี่ต้อนรับซาเสมอ อืม ก็ โชคดี ฝึกไม่หนักหรอก โอเค
ก็ จากที่แบบเคยเคยทำงานด้วยกันมาก็ ก็มีอะไรคล้ายๆกันความคิด
อืม
ความคิดก็คล้ายๆกัน ถ้าเรื่องการทำงานก็ โอเคสนุก ขึ้นไปทำงานที่มันแบบ มีอุปสรรคนะความร้อนอะไรเงี้ย
ใช่
ก็สนุกดี ได้ผ่านเวลาที่มันลำบากมาด้วยกัน
อืม
เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่น่าจดจำประมาณนั้น
ใช่
ทำช่วงโควิด ก็ถ้าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตก็ ไม่คงจะไม่หนีเรื่อง การดูแลสุขภาพ ก็อยากให้ดูแลสุขภาพไปแหละ
อ่า
แล้วก็ เรื่องความ ความทุกข์ เป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็ ดีขึ้นมาเยอะ
นี่คือ
ดีขึ้นมาเยอะ จากเดิมจากวันนั้น
อืม
โอเคขึ้นมาเยอะ
ก็โอเคมีอะไรก็คุยกันได้
ได้
ขอให้ชีวิตมีความสุข
โอเค
ไม่ทุกข์มีเงินใช้แล้วก็
ครับ
มีครอบครัวที่อบอุ่นนะ
โอเค
โอเคขอให้โชคดี
แต่ขอให้มีในเวลาพร้อมนะ
เดี๋ยวหันมาแปดเลยทำไมเลย
อืม อ่า
สบายสบายเลยนะ
ได้โอเค <laughs> พูดเองนะ <laughs> อันนี้อ่านยังเนี่ย
<laughs> อัดแล้ว
โอ้โหตายตายเยี่ยมได้
ว่ามองมองตาประมาณไหนที่แบบว่าเป็นคนประมาณไหนเป็นคนแบบไหน เออไป โอเค ไปแล้วแม่งตั้งแต่กล้องวันนั้นแหละโอ้
แล้วก็อีก โชคดีแล้วแหละ <laughs> โชคดีแล้วที่ได้ไป อยากจะบอกว่าหนีไป <laughs> อย่ากลับมา
หรือไม่อาศัยให้ส่งพี่แพรให้ฟังให้ดูพี่
เอา เอาเอาตายตาย อืม
ข้างในเป็นเสื้อบริษัทแหละแต่ว่าเฮ้ย เฮ้ยนี่คนบ้านี่หว่าเฮ้ย
มาตกปลา
คนบ้าเนี่ยที่ที่ว่าเดินอยู่อ่ะ
อืม
เอ้าแล้ว อ๋อเมื่อวานแหเหรอแล้วน้ำมาไม่มีเลยนะ นะเฮ้ย โอเคเรื่องแรกก็นั่นแหละในมุม
สีเหี้ย ฮัลโหล มึงทำซื้อมาอะไรหกร้อย
ที่ดูดบุหรี่ฟ้าตัวไหนอ่ะ
คนตาดีจริงๆ
อย่างเท่ แบงค์ สองคนว่าไง
รู้สึกว่าเขาหลอกให้มารันเครื่องครับ เขาบอกว่ามารันเครื่องเฉยๆ